จัดนะครับสนูดังแล้ว เมื่อกี้เด็กหน่อยมันบ่ได้หมุนสนูให้ เปิดสนะเปิดดูดูมือแรกครับอยู่ข้างบ้านหมดนี้ เขาเกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้ว ค้างคืนครับวันนี้ มือแรก เราอีสานบ้านบัวทองครับค้างคืนมือแรก ของหมู่บ้าน ปกติไปค้างคืนอยู่หน้า ปิดไฟนะครับวันนี้ เสือกเก่าโมโหว่าสิเป็นยังไงบ่เสือกเก่า แบบตอเป็นตอเสือกเสือกไม่อยู่หน้ามัด โอเคครับเดี๋ยวผม ไปเล่าเว้าต่อก่อน เดี๋ยวสิบ่แล้ว ได้ยินอยู่เนาะครับเนาะ เสียงสนุก เดี๋ยวแชร์เข้าไปในกลุ่มก่อน แชร์เข้าไปในกลุ่มหมดเลย สวัสดีครับ จานเข็ม เข็งทองอ้วม ระวังงูครับใส่บูทอยู่ครับ ใส่บูทครับ <laughs> ใส่บูทอยู่ครับ สวัสดีบอย จัดแล้วเด้อ จัดอีกแล้ววันนี้ คืนแรกเด้อวันนี้นี่คืนแรก คืนแรกของว่าวอีสานบ้านบัวทอง ปกติจะวิ่งอยู่นา วันนี้จัดคืนแรก คืนแรกของว่าวอีสานบ้านบัวทองครับ เขาเกี่ยวเขามานี่ สนาม มีมีขึ้นสองลำครับมื้อนี้ลำหนึ่งเป็นของคุณลุง คุณลุงกับอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะครับเพิ่นเพิ่นเรียนด้วยกัน ได้ยินเสียงสโนว์บอ เห็นเห็นไหมไฟกระพริบแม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 บนะ ติดติดไฟกระพริบเลย พอดีวันนี้ลมไม่ลมลมไม่ไม่แรงเท่าไหร่พอดีเอาเอาว่าวใหญ่ขึ้นได้ ปกติจะไม่เอาขึ้นลมมันแรง เป็นหยังเนาะฟังสโนฟังเสียงสโน เอาหูแนบใส่ลำโพงอ่ะฟังเบิ้ง ได้ยินบ่โคก เปิดฤดูกาลมาเนี่ย ว่าวอีสานบ้านบัวทอง <laughs> เอาหูเอาหูใส่ลำโพงจะได้ยิน ภาพมันค้างโอ้ยค้างอย่างนี้เอ้ยเน็ตหกเมกได้เหรอ เป็นน้ำโทรศัพท์ป่ะ โอเคป่ะตอนนี้ ภาพโอเคยัง ลมกลางคืนเสมอลมกลางเว้นบ่เสมอเสียงมันก็เลย ลมกลางคืนเสมอดี สวัสดีสวัสดีจารย์ธมน จัดแล้วครับจัดแล้ว อดใจไม่ไหว สวัสดี ซี อาร์ ภาพโอเคไหมครับภาพ เต็มละตี้เต็มแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงสโนว์บอ ได้ยินเสียงสโนว์อยู่บอ เต็มแล้วเต็มแล้ว เดี๋ยวสิไปจัดอีกอยู่ มีแต่เสียงกีดีด <laughs> ว้าย แสดงว่ามันกีดีดหลายแถวนี้ กีดีดหลายอยู่ โอเคเนาะครับเนาะเดี๋ยวไป ชัดเจนอ๋อชัดเจนครับชัดเจนโอเคครับนึกว่าไม่ได้ยิน <laughs> ขอบคุณครับอาจารย์ธมน เปิดฤดูกาลครับวันนี้วันแรกของว่าวอีสานบ้านบัวทอง ปกติจะไปอยู่ทุ่งนาครับ อันนี้วันคืนแรกครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับ